กลับมากันต่อนะคะคุณผู้ชมขานะคะช่วงนี้นะคะหลายคนก็ตั้งคำถามว่าเอ๊ะเมื่อไหร่ Workpoint เนี่ยนะคะจะเปิดตัวพิธีกรใหม่ที่จะมาทำหน้าที่แทนกันกันตถาวรซึ่งก็มีหลากหลายรายการเลยที่คนนี้เนี่ยกันเขาทำหน้าที่ไว้นะคะแล้วก็ต้องยอมรับในเรื่องของการทำหน้าที่พิธีกรนะคะว่าเขาทำหน้าที่ได้ดีนะคะแล้วก็รายการส่วนใหญ่จะเป็นรายการที่มีชื่อเสียงแล้วก็โด่งดังนะคุณผู้ชมนะคะเราจะมาดูกันนะคุณผู้ชมนะคะหลังจากที่พิธีกรนะคะอย่างกันกันตถาวรประกาศยุติการเป็นพิธีกรชั่วคราวแต่พี่เต๋าคงมองแล้วว่าคงไม่ใช่ชั่วคราวแล้วล่ะนะคะคงจะเป็นพักใหญ่ๆนะคะหลังจากที่มีการเกี่ยวข้องกับธุรกิจออนไลน์ ดิไอคอน กรุ๊ป นะคะล่าสุดนะคุณผู้ชมขานะคะ Workpoint ได้มีการนะคะส่งนะคะอะไรอะ Sing Me Your Song เหรอ เพลงรักของเธอนะคะ โดยนะคะพิธีกรอารมณ์ดีมืออาชีพอย่างปากกิ๊กนะคะและก็นี่เลยหนีไม่พ้นแน่นอนเพราะว่าตอนนี้ก็น่าจะขึ้นหม้อไปเรียบร้อยแล้วระหว่างซีศิวัฒน์โชติชัยชรินนะคะหนึ่งในพิธีกรรุ่นใหม่นะคะปากกิ๊กในรุ่นเก่าแล้วนะคะแต่ว่าซีในรุ่นใหม่นะคะก็เอามารวมกันนะคะที่หลายคนคาดว่าน่าจะมาเสียบแทนน้องกันนะคะในอีกรายการด้วยในส่วนของรายการ The War Song นะคะอันนี้ดังนะคะผู้สื่อข่าวก็รายงานว่ายังคงมีการรายรายการนี้ในผังของ Workpoint เหมือนเดิมแต่จะปรับเปลี่ยนตัวพิธีกรนะคะเป็นใครมาทำหน้าที่แทนก็ยังประชุมกันอยู่นะคะเพราะว่ามันก็ต้องมีการ cast การ test ด้วยนะล่ะเนาะ The War Song เขาดังอยู่นะรายการนี้เขาต้องมีการ cast รายการ test นะคะเยอะแยะมากมายกันเลยทีเดียวเพราะว่าพิธีกรในช่องของ Workpoint ก็มีเยอะนะคะมีเยอะโดยเฉพาะพิธีกรชายนะคะ โดยเฉพาะพิธีกรชายไม่ว่าจะเป็นซีศิวัฒน์อาจจะเป็นซีศิวัฒน์ก็ได้อาจจะเป็นอาร์มกรกันก็ได้หรืออาจจะเป็นใครก็ได้นะคุณผู้ชมนะคะหรืออาจจะเป็นคนหน้าใหม่เลยก็ได้แต่คนหน้าใหม่ก็คงจะเอาพิธีเอาเอาเอารายการไม่อยู่ต้องเป็นใช้เป็นคนที่มีมืออาชีพนะคุณผู้ชมนะคะแล้วก็ต้องรู้นะคะในเรื่องของ อ่าเรียกว่าอะไรนะสามารถที่จะดึงและตรึงคนดูได้นะคุณผู้ชมขานะคะมาที่คนนี้ค่ะคุณผู้ชมอดีตพระเอกยุค เก้าสิบ นะคะฟลุ๊คเกริกพลมัสยวานิชนะคะล่อนแถลงบริษัทนะคะชื่อบริษัทอะไรนะ Bhip เหรอ Bhip หลังมีประเด็นร้อนนะคุณผู้ชมนะคะเพราะหลายสื่อหลายสำนักนี่นะคะหรือหลายคนเนี่ยก็จะบอกว่า coming soon นะคะ จนกลายเป็นกระแสร้อนแรงนะคะ เริ่มจาก The Icon นะคะลามมาถึงฟลุ๊คเกริกพลกับธุรกิจที่หลายคนยังสงสัยนะคะล่าสุดได้โพสต์แถลงการกับบริษัท Bhip นะคะโดยมีใจความดังกล่าวนะคะคุณผู้ชมขานะคะบริษัทได้มีการยื่นขออนุญาตประกอบธุรกิจนะขายตรงตามพระราชบัญญัตินะขายตรงและก็ตลาดแบบตรงพศ สองพันห้า ร้อยสี่สิบห้า และได้รับใบอนุญาตจากสำนักงานคณะกรรมการคุ้มครองผู้บริโภค อย่างถูกต้องตามกฎหมาย และบริษัทมีนโยบายในการผลิตและก็พัฒนาสินค้าที่มีคุณภาพ อีกทั้งยังได้กำชับให้ผู้จำหน่ายอิสระทุกท่านดำเนินธุรกิจอยู่ภายใต้กฎระเบียบและก็จรรยาบรรณของบริษัทอย่างเคร่งครัดนะคะ อีกทั้งบริษัทยังมีนะคะสินค้าจำหน่ายจริงให้กับผู้จำหน่ายอิสระ ซึ่งสินค้าทุกรายการได้มีการขอขึ้นทะเบียนสารอะไรนะสารระบบนะคะอาหารใช่ไหม สารระบบใช่ไหมสารระบบอาหารอย่าง ต่อสำนักงานคณะกรรมการอาหารและยาหรืออย.อย่างครบถ้วนกรณีที่มีการนำเสนอข่าวที่มีการพาดพิงบริษัทหรือผู้ที่เกี่ยวข้องนั้นล้วนไม่เป็นความจริงทั้งสิ้นกรณีดังกล่าวทำให้บริษัทได้รับความเสียหายบริษัทจึงขอชี้แจงให้ทราบรับทราบข้อเท็จจริงที่ถูกต้องด้วยโดยทั่วกันทั้งนี้หากหน่วยงานภาครัฐประสงค์จะขอข้อมูลเกี่ยวกับการดำเนินธุรกิจของบริษัทบริษัทจะมีความยินดีให้ความร่วมมืออย่างเต็มที่นะคุณผู้ชมนะคะอ่ะฟลุคเกริกพลก็เป็นอีกหนึ่งคนนะคุณผู้ชมนะคะที่หันมาทำเกี่ยวกับธุรกิจนะคะตรงนี้ด้วยเช่นเดียวกันนะคะส่วนรายละเอียดก็ต้องดูกันยาวๆด้วยเช่นเดียวกันนะเพราะว่าตกแล้วเนี่ย ไอ บี Hip เนี่ยมันจะเหมือนหรือไม่เหมือนหรืออาจจะเป็นในสิ่งที่ถูกกฎหมายหรืออาจจะเป็นสิ่งที่ไม่ได้ตรงอันอาจจะไม่ได้เป็นแบบเหมือนดิไอคอนเลยนะคะหรืออาจจะเป็นธุรกิจที่มันถูกต้องตามกฎหมายแล้วก็ต้องให้เขาโอกาสเขาด้วยเช่นเดียวกันนะคุณผู้ชมขานะคะเดี๋ยวเราพักกันสักครู่หนึ่งก่อนนะคะเดี๋ยวช่วงหน้านะคะโอปอสุชาตานะคุณผู้ชมนะคะไม่ตื่นเต้นพร้อมชิงมงสามให้กับประเทศไทยแล้วหรือว่าลึกอาจจะเป็นยังไงต้องติดตามช่วงนี้พักสักครู่หนึ่งก่อนค่ะ
ชมคลิปจบแล้วนะฮะอย่าลืมกดไลค์กดแชร์แล้วก็กด Subscribe นะฮะคุณผู้ชมนะแล้วก็ห้ามลืมเด็ดขาดเลยนะฮะก็คือกดกระดิ่งด้วยนะเพื่อจะไม่พลาดนะฮะในการติดตามนะฮะคลิปเด็ดๆจากรายการของเราด้วยเช่นเดียวกันครับ